สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ถนนติวานนท์นะครับ พาทุกท่านมาพบกับงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีแครายครับ ซึ่งสถานีแห่งนี้เองนะครับ ก็เป็นสถานีแห่งแรกบนถนนติวานนท์ครับ และวันที่ผมมาถ่ายก็เห็นความคืบหน้าค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ทั้งบันไดหลังคาหรือการติดตั้งฟาซาดครับ ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน และบรรยากาศโดยรอบจะเป็นยังไง มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าซอยรัตนาธิเบศร์สองครับ ซอยนี้ก็จะอยู่ก่อนถึงบริเวณแยกแครายนะ ถ้าเรามองตรงไปภายในซอยก็จะเห็นกับสถานีแครายอยู่ทางด้านใน เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่จุดนั้นกันครับ บนถนนรัตนาธิเบศร์ในช่วงนี้ก็มีการติดตั้งคานทางวิ่งทางด้านบนเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าก็ยังขาดในส่วนของทางเดินฉุกเฉินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวตามป้ายทางด้านหน้านี้ไปเลยครับ ก็คือสถาบันโรคทรวงอก ซึ่งสถานีแครายก็จะอยู่ด้านหน้าของสถาบันโรคทรวงอกนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ มุมซ้ายก็จะมีเป็นทางเดินชั่วคราวครับ ที่เขาจัดให้เราเดินนะ ลักษณะก็ประมาณนี้ครับ ค่อนข้างแคบ แต่ว่าก็ถือว่าเดินได้ครับ ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่ แต่คนใช้ก็ค่อนข้างน้อยนะ ตอนที่ผมเดินก็ไม่มีใครเดินสวนกับผมนะในบริเวณนี้ ตอนนี้ผมเดินมาถึงบริเวณแยกแครายนะครับ แนวทางวิ่งของรถไฟฟ้าในช่วงนี้นะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนติวานนท์เพื่อที่จะเข้าสู่สถานีแครายเป็นสถานีถัดไปครับ หลังจากที่เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนติวานนท์แล้วนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีแต่เสาอย่างเดียวครับ ยังไม่มีการติดตั้งคานทางวิ่งนะ เท่าที่ผมเดินตามทางไปเรื่อยๆก็จะไปเจอคานทางวิ่งอันแรกนะครับ จะอยู่ตรงติวานนท์ซอยเก้าครับ ก่อนถึงสถานีแค่นิดเดียวเอง ฝั่งตรงข้ามก็คือสถาบันโรคทรวงอกครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงติวานนท์ซอยเก้าแล้วครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็เริ่มมีการติดตั้งคานทางวิ่งเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็ยังขาดในส่วนของทางเดินฉุกเฉินนะ คล้ายๆกับบริเวณถนนรัตนาธิเบศร์ครับ บริเวณด้านหน้าก็คือสถานีแครายครับ ซึ่งสถานีแครายแห่งนี้นะครับก็เป็นสถานีแห่งแรกบนถนนติวานนท์ครับ และก็อยู่ใกล้กับสถาบันโรคทรวงอกนนทบุรี และห้างสรรพสินค้าโลตัสครับ ซึ่งตัวสถานีนะครับจะอยู่ระหว่างติวานนท์ซอย สิบเอ็ด กับติวานนท์ซอย สิบสาม ครับ เท่าที่ผมเดินดูนะครับ บริเวณนี้ก็มีความคืบหน้าไปก็ระดับหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นงานติดตั้งบันได งานติดตั้งหลังคาทางด้านบน หรืองานติดตั้งฟาซาดก็มีการติดตั้งนะครับ บริเวณด้านบน เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ อยู่บริเวณนี้เลย บริเวณด้านหน้าจุดนี้เลยครับ ที่มีการติดตั้งฟาซาดนะ เดินตามทางมาเรื่อยๆครับ ก่อนที่จะถึงทางเลี้ยวเข้าสู่โลตัสก็จะเจอกับบันไดอีกชุดหนึ่งครับ อยู่บริเวณนี้ โดยปัจจุบันนะครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูแครายมีนบุรี อยู่ในช่วงของการก่อสร้างสถานีและทางขึ้นลงของสถานีต่างๆครับ รวมไปถึงงานสถาปัตยกรรมบริเวณสถานีด้วยครับในส่วนของความคืบหน้านะครับ ประจำเดือนล่าสุดนะที่ได้มาก็คือเดือนกันยาครับ ซึ่งมีงานโยธาอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ งานระบบรถไฟฟ้านะครับอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ และความก้าวหน้าโดยรวมนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ในส่วนของส่วนที่ต่อขยายเข้าไปภายในเมืองทองธานีนะครับ งานโยธาจะมีความคืบหน้าอยู่ที่ ห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ครับงานระบบรถไฟฟ้านะครับมีความคืบหน้าอยู่ที่ สามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ และความก้าวหน้าโดยรวมนะครับจะอยู่ที่ สี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูด้วยนะครับ ในส่วนของสายสื่อสารที่เราเห็นตามข้างทางนะครับ ในบริเวณนี้ก็จะมีการนำสายสื่อสารลงใต้ดินเช่นกันครับ เท่าที่ผมเดินดูนะครับ บริเวณนี้ก็มีการนำป้ายประชาสัมพันธ์มาตั้งไว้ในหลายจุดเลยครับ ข้อมูลที่ได้จากวิกิพีเดียนะครับ ส่วนที่จะเปิดให้บริการภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะ ก็จะเป็นส่วนจากสถานีมีนบุรีถึงสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติก่อนครับ ส่วนสถานีแครายแห่งนี้นะครับ ก็จะเริ่มเปิดให้บริการนะ ภายในเดือนกรกฎาคมก็คือกลางปีหน้าครับ และส่วนที่เปิดให้บริการช้าที่สุดนะครับ ก็คือส่วนที่ต่อขยายเข้าไปภายในเมืองทองธานี ส่วนนั้นนะครับก็จะเปิดให้บริการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ อันนี้คือข้อมูลจากวิกิพีเดียนะครับ ยังไงผมก็จะอัปเดตความคืบหน้าให้ชมเป็นระยะระยะครับ ตอนนี้ผมเดินข้ามมาอยู่ฝั่งเดียวกับสถาบันโรคทรวงอกนะครับ ทางด้านหน้าก็มีการปิดล้อมพื้นที่เอาไว้นะ เพื่อที่จะทำเป็นทางขึ้นลงบริเวณด้านนี้ครับ ยังไงก็อดใจรอกันนะครับ เหลือระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปี เราก็จะได้ใช้งานสถานีรถไฟแห่งนี้นะครับ และส่วนตัวนะครับ ผมเชื่อว่าสถานีแห่งนี้ก็จะมีความสำคัญอย่างมากเลยครับ ในย่านนี้ ในย่านของคนนนท์นะ ไม่ว่าจะเป็นการมาห้างสรรพสินค้า การมาโรงพยาบาล หรือชุมชนใกล้เคียงก็จะได้รับประโยชน์จากสถานีแห่งนี้เต็มๆเลยครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหน เป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไป ผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ คิวไลฟ์สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ